โรงงานผลิตยางรถยนต์ของจีนในประเทศไทยเผย มั่นใจในคุณภาพน้ำยางของประเทศไทยดีที่สุด อีกทั้งรัฐบาลจีนสนับสนุนและคนไทยให้การต้อนรับอย่างดี ทุ่มเททำงานเต็มที่ทำให้ชาวจีนตื้นตันใจ เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง นางเฉินหัว กรรมการผู้จัดการบริษัทจงเช่อรับเบอร์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่ายยางรถยนต์รายใหญ่ในประเทศไทย ได้พาคณะสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมโรงงาน โดยบริษัทจงเช่อได้เริ่มธุรกิจผลิตยางรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ในปีพ.ศ. 2501 ซึ่งตลอด 60 ปีที่ผ่านมา มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนมียอดขายเพิ่มขึ้น เป็นผู้ผลิตยางชั้นนำอันดับหนึ่งในประเทศจีน และได้ขยายฐานการผลิตมาในประเทศไทยในปีพ.ศ. 2555 ทำการผลิตยางรถยนต์หลายประเภท เช่น ยางรถยนต์ รถบรรทุก ยางรถออฟโรด ยางรถยนต์ประจำทาง รวมไปถึงยางรถยนต์ที่ใช้ในการเกษตร เพื่อสนองความต้องการยางรถยนต์ทุกประเภทจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งนี้ทางบริษัทจงเช่อเปิดเผยว่าประเทศไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการส่งออกยางรถยนต์ไปยังประเทศสำคัญต่างๆในกลุ่มอาเซียน ซึ่งแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญในการผลิตยางคือน้ำยางพารา และในประเทศไทยคุณภาพน้ำยางพาราถือว่ามีคุณภาพดีเมื่อเทียบกับคุณภาพน้ำยางของประเทศอื่นๆ หากขายในโซนยุโรปและอเมริกา ยางที่มาจากประเทศไทยนั้นจะขายดีมากกว่ายางที่ผลิตจากประเทศอื่น โดยทางบริษัทมีมาตรฐานในการผลิตสูง ในการผลิต 1 เส้นใช้เวลาเพียง 32 วินาที หากเป็นยางขนาดใหญ่จะใช้เวลาประมาณ 50 วินาทีต่อ 1 เส้น ซึ่งทางบริษัทจงเช่อได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆเข้ามาร่วมด้วย เช่นการผลิตติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อนำพลังงานแสงอาทิตย์มาร่วมใช้ในการผลิต โดยที่หน้าจอจะระบุและบอกค่าผลต่างๆ ว่าในขณะนี้มีพลังงานแสงอาทิตย์ แรงลม ความดันต่างๆ อยู่ที่เท่าไหร่ รวมถึงแสดงให้เห็นว่าขณะนี้เครื่องจักรภายในโรงงานทั้งหมดกี่ตัวที่ทำงานอยู่ และมีกี่ตัวที่หยุดการทำงาน รวมถึงสามารถบอกด้วยว่าเครื่องจักรตัวใดบ้างที่มีปัญหาทำให้สามารถอัปเดตแบบเรียลไทม์ได้ว่าในขณะนี้มีสินค้าที่ผลิตอยู่ในสต็อกเป็นจำนวนเท่าไหร่ โดยเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตนั้นได้มีการนำเข้ามาจากประเทศฮอลแลนด์และเครื่องจักรภายในประเทศจีน รวมถึงทางบริษัทยังคำนึงและใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม จึงนำยางที่ไม่ได้คุณภาพมาจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นการประกวดนำยางมาประกอบเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เช่น มังกร ช้าง ลิง และม้า ตกแต่งไว้ภายในสวนและบริเวณรอบโรงงาน โดยทางผู้บริหารจะมีรางวัลและสินน้ำใจมอบให้ ทางนี้ทางบริษัทยังคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของยาง โดยจะทิ้งในปริมาณที่น้อยที่สุดเพื่อลดปริมาณขยะอีกด้วย นางเฉินหัวยังกล่าวทิ้งท้ายกับผู้สื่อข่าวว่าคุณภาพน้ำยางของประเทศไทยนั้นดีที่สุด จึงเลือกที่จะมาตั้งโรงงานในประเทศไทย และกำลังขยายโรงงานและสายการผลิต ซึ่งกำลังดูว่าพื้นที่ในประเทศไทยนั้น พอที่จะสร้างโรงงานเพิ่มได้อีกหรือไม่ รวมถึงบริษัทจงเช่อได้ขยายการผลิตไปอยู่ตามที่ต่างๆทั่วโลก และในเร็ววันนี้จะขยายไปที่อินโดนีเซีย แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยก็ยังถือเป็นประเทศแรกที่ทางบริษัทเลือกที่จะมาตั้งฐานการผลิต รวมถึงทางบริษัทขอฝากถึงเกษตรกรที่ปลูกยางในประเทศไทย ว่าขอบคุณเป็นอย่างมากที่มีน้ำยางคุณภาพดีๆให้กับทางบริษัท และขอชื่นชมพนักงานคนไทยที่ทั้งทุ่มเทแรงกายและแรงใจให้กับบริษัทจงเช่อทำให้คนจีนได้เห็นว่าคนไทยนั้นมีมิตรภาพที่ดี มีน้ำใจกับคนจีน ซึ่งตนเองบอกกับทุกคนว่าเราไม่ต้องการให้คนไทยปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะมาเข้ากับวัฒนธรรมของเรา แต่เราเองต้องการปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะให้เข้ากับวัฒนธรรมของคนไทยให้ได้อีกด้วย
一段路上有没有感觉对于我们的？
ใช้ได้แล้วก็เหมือนในการผลิตยางรถยนต์นะคะต้องอาศัยความหนืดในการติดกันของยางอะไรค่ะในการประกอบเข้าชิ้นส่วนอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่ายางไทยเนี่ยดีค่ะ
我们欧美的客户，他们就喜欢，如果中国也，欧美客户会选择首选买泰国生产的轮胎。
ก็ในส่วนของทางยุโรปหรืออเมริกาค่ะถ้าลูกค้าเลือกสินค้านะคะถ้าเป็นแบรนด์จีนที่ไทยกับที่จีนนะคะเขาจะเลือกที่ไทยเพราะว่าคุณภาพของวัตถุดิบดี
我胶料是最好的。